สวัสดีครับผมจาก Humming Car Studio นะครับ จะพามาชมวิธีการอัปเกรด ชุดที่ออกจากโชว์รูมแบบง่ายที่สุดนะครับ ของ Alphard และ Vellfire ในการเพิ่มระบบ Android เข้าจอหน้า แล้วใช้งานร่วมกับจอเพดานทางด้านหลังที่เรียกว่าสามารถทำสองระบบแยกจากกันด้านหลังดู YouTube ด้านหลังดูแผนที่ได้ ตัวนี้ครับใช้กล่องที่ชื่อว่า CarPlay Plus นะครับเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ ตรงนู้นมีตัวรับดาวเทียม เราสามารถใช้งานระบบ Android กับจอเดิมได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรื้อถอดตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ทีนี้การใช้งานครับก็คือเราเข้าเพียงแค่ CarPlay จะเข้าระบบส่วนของกล่องนะครับ ถึงแม้เป็นผ่าน CarPlay แต่ว่าระบบของกล่องคือ Android เราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชัน เช่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ มี Play Store ครับ มี YouTube มี Netflix นะครับ นี่อ่ะลองดู YouTube เล่นกันนะครับ สามารถใช้คำสั่งของรีโมทพวกนั้นได้เหมือนเดิมครับเร่งได้อย่างนี้ กดเล่นเลยครับ แบบนี้ ง่ายๆอ่านะครับพูดง่ายขับรถภาพก็ไม่ตัดด้วยนะครับ ง่ายมากนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติเราบอกว่าอยากดูส่วนของ Netflix ได้ไหมทำได้เช่นกันครับ ก็คือพูดง่ายครับ เราสามารถดาวน์โหลดตัว Netflix ได้ทีวีออนไลน์ต่างๆ เราสามารถเอามาลงเพิ่มความสามารถได้รวมไปถึงนะครับ ถ้าเกิดใครชอบฟัง เอฟ เอ็ม วิทยุเดิมเนี่ยมันไม่สามารถฟังได้ครบเพราะคลื่นมันสั้น เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของสถานีที่เราชื่นชอบมาลงก็ได้ครับ ซึ่งง่ายกว่าด้วยครับ ทีนี้ความสามารถนึงที่ผมจะบอกคือว่าถ้าจอที่ได้มาจากโชว์รูมจอหลังเป็น Android นะครับ แล้วจอหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ใช้แผนที่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมต่อตัว CarPlay มันดึงบลูทูธไปด้วยสัญญาณเสียงไม่ออกทีนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าคราวนี้เนี่ยตัวกล่องนี้มีบลูทูธมันสามารถที่จะเอาตัวจอเนี่ยเข้าบลูทูธกล่อง แล้วจอหน้าสามารถเปิดแผนที่อย่างนี้ได้ครับ นี่ จอหลังนะครับรถครับ เดี๋ยวรถช่วยเปิดทำงานอยู่ไหม
ทำงานอยู่ครับ
โอเค จอหลังนะครับ ผมจะเปิดเสียงให้ให้เข้ามาเลยครับ แบบนี้ อ่า นี่ครับ นี่คือเสียงจอหลังนะ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วทางบลูทูธ และผมให้จอหน้าครับ เปิดเป็นแผนที่นำทางแบบนี้ นี่ แล้วผมนำทางไปเลยครับ
เจอต้องไหว้เจอและจะรักเขาจะกอดเขานี่ช่วยแปลใช่
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวขวา
นี่เนี่ยพูดง่ายๆครับทำให้เราสามารถใช้การทำงานแยกอิสระได้ครับ คือคุณพ่อขับรถดูแผนที่นะครับถ้าเกิดเสียงน่ารำคาญไม่อยากให้ขัดเสียงต่อตัวจอหลังเราก็ปิดตรงนี้ครับ ปิดแค่เสียงนี้ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นการนำทางจะไม่เกิดเสียง แต่คนขับก็ขับนำทางไปด้านหลังก็ดู YouTube สั่งงานผ่านรีโมทไร้สายที่ทาง Humming เตรียมไว้ให้รวมไปถึงนะครับ เพื่อความง่ายและสะดวกในการใช้งานเรามีชุด car internet ที่สตาร์ทรถปุ๊บเน็ตจะวิ่งเข้าหาจอหลังและก็ตัวกล่องนี้ให้ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเพื่อความง่ายและสะดวกในการใช้งานครับผม